สวัสดีค่ะจากเอเชียอัปเดตนะคะขณะนี้ดิฉันมาเกาะติดสถานการณ์นะคะของแดงกทม 50 เขต หรือแดงกลุ่มคนรักกรุงเทพนะคะ เราทราบว่าเขามีการประชุมนะคะแกนนำแดงกทม 50 เขต หรือว่าแดง กลุ่มคนรักกรุงเทพนะคะวันนี้เห็นบอกว่าท่านสุทินคลังแสง ท่านอดิศรพิเกตผอ.วรุษท่านหสุคนผอ.สถานีเอเชียอัปเดตของเราก็มาด้วย แล้วก็คุณพรสเฉลิมแสนด้วยนะคะดิฉันก็จะพาท่านไปติดตามว่าแกนนำแดงกทม 50 เขต วันนี้มากันครบทุกเขตหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูไปชมภาพพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ จากเขตหนองจอกนะคะ ขอพูดถึง การเลือกตั้งครั้งนี้ก่อนนะคะ เขตหนองจอกเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ใหญ่มาก เพราะฉะนั้นเขตหนองจอกจะมีสสได้ 12 คนนะคะ สมาชิกของเขตหนองจอกมา2 คันรถเพื่อที่จะมางานนี้โดยเฉพาะนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านสุทินคลังแสงครับ ที่ท่านได้ให้เกียรติเดินทางมานะครับ เป็นไงครับพี่น้อง เห็นแต่ในทีวีตัวจริงหล่อไหมครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ หนูชื่ออายนะคะ มาจากเขตบางแคค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อหยกค่ะ มาจากเขตบางแคค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อไอซ์ค่ะ มาจากเขตบางแคค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำมนต์มาจากเขตบางแคค่ะ
ค่ะ ชื่อจานะคะ มาจากเขตบางแคค่ะ รู้สึกว่าเศรษฐกิจแย่ลงทุกวันค่ะ เรื่องเศรษฐกิจ เรื่องปากท้องของคนไทยแย่ลง ก่อนที่จะมีประยุทธ์จันทร์โอชา
พูดไปเลยลูก
ก็มีค่ะ ถือว่ามี
ธุรกิจดีไหมลูกก่อนที่ไอ้ประยุทธ์มันจะเข้ามา
ดีค่ะ ดีมาก
แล้วหนูคิดยังไงกับลุงตู่ทุกวันนี้อยากให้ลุงตู่อยู่ต่อไหม
อยากให้ออกค่ะ
อยากให้ออก
ออกไปไหนก็ได้ไปเลย
ไม่ต้องกลับมาอีกแล้วนะ
ขอพรเนื่องในวันปีใหม่ไทยครับ นะครับค่อยๆนะฮะยืนเข้าแถวกันก่อนนะครับ เรื่อยๆนะครับอย่าเพิ่งแย่งอย่าเพิ่งแซงคิวกันนะครับ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคึกคืนเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
ไม่คิดว่าจะได้เห็นภาพ เพราะว่า บางคนก็คิดว่าเสื้อแดงไม่มีแล้ว บางคนก็บอกว่าเสื้อแดงก็สลายตัวแล้วก็ไม่ รวมกันแล้ว แต่มาเห็นวันนี้แล้วเนี่ย เกิดความรู้สึกว่าปลื้มใจมาก ทุกคนที่นี่เกลียดเผด็จการ นี่เป็นอุดมการณ์ใหญ่ที่เรามารวมกัน แล้วอุดมการณ์นี้ ก็ถูกหล่อเลี้ยงให้มีชีวิตอยู่ได้ ด้วยเสาหลักของเราคือดร.ปณชัย กับพี่ปุ๊ของเรานี่ผมทราบมาตลอดว่า พี่ปุ๊ได้เป็นเสาหลักให้พวกเรา ดูแลพวกเราด้วยดีมาตลอด50 เขตนะ ไม่เพียงเท่านี้ ดร.ปณชัยยังดูแลพี่น้องเสื้อแดงในหลายภูมิภาคด้วย วาระและโอกาสจะเป็นปีใหม่ไทยเนี่ย ผมก็ขอ เอาพลังใจ เอาความเจตนาดีทั้งหลายทั้งปวงความรักที่พวกเราเนี่ย เป็นพร นะครับกลั่นกรองเป็นพร ให้ทุกท่าน โดยส่วนตัวแล้วให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง ปลอดโรคปลอดภัยกันทุกท่าน แล้วก็อายุยืนยาวอยู่ด้วยกันนานๆนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็ให้มีจิตใจที่ แจ่มใสร่าเริงเบิกบาน ไม่เศร้าไม่หมอง แล้วที่มากกว่านั้นก็คือให้ร่ำรวยด้วย ทรัพย์สินเงินทอง ให้ร่ำให้รวย และ ให้ร่ำรวยความรัก มีกัลยาณมิตร ไปทางไหนก็มีกัลยาณมิตรโดยเฉพาะกัลยาณมิตรเสื้อแดงทั่วประเทศไปไหนก็ให้มีความรักจากพวกเรา นะครับ ทุกคน และที่สำคัญที่สุดความสุขที่เราจะมีร่วมกันก็คือผมขออำนวยอวยพรว่า ปีนี้ ก็ขอให้การเลือกตั้งที่จะมาถึงเนี่ย ขอให้เผด็จการจงพินาศ แล้วประชาธิปไตยจงเจริญ ซึ่งจะเป็นอย่างนั้นได้ก็คือ ความสุขอันนี้มันจะมีก็คือเราก็ทำงานร่วมกัน ผมเองในฐานะนักการเมืองก็ทำเต็มที่ที่จะผลักดันพรรคเพื่อไทยให้ได้ชัยชนะ พวกเราก็เต็มที่ที่จะให้มันเกิดแลนด์สไลด์ใช่ไหมครับ แล้วพอไปถึงเป้าหมาย ผมเชื่อว่าวันนั้นพวกเราจะยิ้มแล้วก็มีความสุขร่วมกัน เพราะนั่นคือความพินาศของเผด็จการ แล้วความเจริญของประชาธิปไตย นะครับ ก็ขอให้มีความสุขกันมากๆ และขอบคุณมากที่ได้ให้พรกันอย่าง เป็นพรที่ประเสริฐกับทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับ โชคดีครับ
นะครับลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านผอ.วรุษนะครับ ให้สินให้พรกับพี่น้องแดงกทม50 เขตนะครับ เชิญครับ
ก็ในฐานะที่ทำสื่อมาตลอดเวลาให้กับพวกเราเสื้อแดง นะ ก็ วันนี้ภูมิใจมากที่เรายังมีพรรคเพื่อไทยที่เป็นกำลังสำคัญของเราในประชาธิปไตย และมีท่านสุทินคลังแสงก็รู้จักกันมานาน โชคดีอีกอย่างหนึ่งคือมีท่านดร.ปู มาสนับสนุนเสื้อแดงให้เกิดณวันนี้ จุดชนวนใหญ่ในกรุงเทพ ผมคิดว่าความฝันของเราคงไม่ไกล วันที่ 14 นี้ขอให้พวกเราร่วมพลังกัน เลือกทั้งคนทั้งพรรค ให้สำเร็จนะครับ รอประชาธิปไตยให้ เบิกบานหลังจากวันที่ 14 นะพี่นะ 14 ครับ แค่นี้แหละครับ
ครับลำดับต่อไปแค่ขอเรียนเชิญท่านดร.ธนชัยแดงหลามนะครับ ประธานที่ปรึกษาแดงกทม50 เขตให้สิทธิพรกับพี่น้องแดงกทม50 เขตให้ขอเรียนเชิญครับ
ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณท่านสุทินคลังแสงนะครับที่วันนี้ ท่านได้มาให้เกียรติ มารดน้ำดำหัวให้เราแล้วก็ ให้พรพวกเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับส่วนผมเองก็ดีใจครับที่ได้จับกลุ่มเสื้อแดง ยังอยู่ มั่นคงต่อไปและเข้มแข็งต่อไปเรื่อยๆและผมก็ดีใจขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปนะครับเราจะไม่ทิ้งกันนะครับถ้าถึงวันที่ 14 พฤษภา เรามีชัยชนะ เราจะมีกิจกรรมที่ เลิศกว่านี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ
นะครับลำดับต่อไปใครขอเรียนเชิญนะครับอาจารย์พลดได้ให้สิทธิ์ให้พรกับพี่น้องแดงกทม50 เขต
ผมในฐานะคนเสื้อแดง ก็อยากจะถอดเสื้อแดงตัวนอกดีไหม ก็จะได้เหมือนพี่น้องเรา อยากจะเริ่มต้นด้วยความ ขอบคุณท่าน ดร.สุทินคลังแสงท่านเจ้าของบ้านดร.ปณชัย รวมถึงพี่น้องที่มาร่วมงานนี้ ถ้าพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลนี่ถ้าเนาะ พวกเราก็มีความรู้สึกมั่นใจว่าท่านดร.สุทินคลังแสง ก็จะมีโอกาสได้เป็นรัฐมนตรีแน่นอน วันนี้ ทุกท่านทราบไหมครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ 9 ถ้าเราย้อนไปเดือนมีนาหนึ่งเดือน วันนี้เมื่อเดือนที่แล้วคือวันคล้ายวันเกิดของท่านดร.สุทินคลังแสงครับ เราเหมือนมาฉลองวันเกิดย้อนหลังให้ท่าน ท่านเหล่านี้คือเสาหลักของพรรคเพื่อไทยเสาหลักของฝ่ายประชาธิปไตย ดร.สุทิน อยู่จังหวัดมหาสารคาม ที่นั่นเป็นตักกศิลาแห่งการเรียนรู้ของคนอีสาน ดร.สุทินคลังแสงเนี่ยเหมือนกับลูกไฟดวงใหญ่ในค่ำคืนเดือนมืด พี่น้องคนเสื้อแดงรู้ไหม ว่าท่านมีตำแหน่งอะไรในคนเสื้อแดง ดร.สุทินคลังแสงเนี่ยเป็นอะไรครับ เป็นประธานนปช.เสื้อแดงจังหวัดมหาสารคามครับ
นะครับเดี๋ยวก่อนที่จะถ่ายรูปร่วมกันนะครับผมก็อยากจะให้ขอเรียนเชิญประธานทรงรักท่านประธานแดงกทม50 เขตนะครับได้อวยพรเนื่องในวันปีใหม่ไทยให้กับทั้ง4ท่านกราบเรียนเชิญครับ
ครับก็ ขอกล่าวสวัสดีนะครับท่านดร.สุทินคลังแสงนะครับที่มาร่วมในครั้งนี้นะครับก็ต้องบอกว่านะครับเราครอบครัวเดียวกันก็ผมก็ต้องเรียกว่าพี่ใหญ่ ในเสื้อแดงของเรานะครับแล้วก็ท่านอาจารย์ พรตอาจารย์วรุษนะครับ อดีตก็ท่านเป็นนายกนะครับของสมาคม นะครับแล้วก็ โดยเฉพาะนะครับ ท่านดร.ปุ๊นะครับวันนี้นะครับแดงกทม50 เขตนะครับเราต้องบอกว่าเป็นช่วงที่เราเข้มแข็งมากที่สุดแล้วก็เราบอกได้เลยว่านะครับเสื้อแดงไม่มีวันตาย เพราะตราบใดก็ตามที่บ้านเมืองยังไม่ได้ประชาธิปไตยพวกเราต่อสู้กันมาเป็น10 ปีเพราะฉะนั้นที่เราสู้กันมานี้นะครับต้องบอกว่าพวกเราไม่เคยได้รับการสนับสนุนจากพรรคใดๆทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่างวดนี้นะครับโชคดีมากเพราะว่าทางผมนะครับได้เรียนเชิญท่าน ดร.ปุ๊นะครับท่านได้ความเมตตาทำให้พวกเราได้เข้ามาในขณะเดียวกันต้องบอกว่ากระแสเราสวนทางกันในขณะที่เขาบอกว่าเสื้อแดงกำลังล้มสลายแต่พวกเราเสื้อแดงเรากำลังงอกงามเสื้อแดงกทมก็แตกสลายถ้าเรามาดูมันเราจะไม่แตกสลายนะครับถ้าเราดูด้านหลังผมเห็นไหมครับนี่คือสัญลักษณ์ที่มันบอกว่ามันกำลังเจิดจ้าขึ้นไปเสื้อแดงจะไม่มีวันตายนะครับตราบใด ที่เรามีผู้ใหญ่นะครับที่สนับสนุนเราผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ที่ไม่เคยทิ้ง ผู้ใหญ่ที่มีอุดมการณ์อย่างนี้นะครับ พวกเราพร้อมที่จะสู้แดงกทม50 เขตพร้อมที่จะต่อสู้และพร้อมที่จะเดินเคียงข้างกับพรรคเพื่อไทย เราไม่ต้องการอะไรมากมาย สิ่งที่เราต้องการคือ เราต้องการเกิดการเปลี่ยนแปลงให้ประเทศชาติให้ลูกหลานเราอยู่ เพราะว่าตอนนี้ก็คือเป็นยุคของคน รุ่นใหม่ที่พวกเราเจ็บปวดมา8 ปีเต็มๆต้องบอกว่าเราก็เจ็บปวด แต่ว่าต้องฝากท่านนะครับ ท่านสุทินคลังแสงนะครับ แล้วก็ผมขออวยพรนะครับ ให้ทั้ง4ท่านนะครับ ขอให้ประสบผลสำเร็จ แล้วก็ให้ท่านสุทินคลังแสงนะครับ ได้เป็นนะครับรัฐมนตรีนะครับ
ช่วงพิธีการก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะฮะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขณะนี้ดิฉันอยู่กับท่านประธานวิปฝ่ายค้านท่านสุทินคลังแสงนะคะจากมหาสารคามค่ะสวัสดีค่ะท่าน
ก็ พี่น้อง ท่านไหน
นะครับ
วันนี้มีประเด็นนะคะอยากจะถามท่าน
ที่ จะเดินทางกลับ ก็ขอเรียนเชิญได้นะครับ
ถึงเกี่ยวกับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ออกมา
ก็ขอทุกท่านเดินทางกลับด้วยความปลอดภัย
บอกกับสื่อว่า
นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่หลังสงกรานต์ครับพี่น้อง
นโยบาย ดิจิตอลกระเป๋าตังค์ 10,000 บาทพรรคเพื่อไทยจะเอาเงินมาจากไหน
ทั้งนี้ก็ต้องขอประทานอภัยนะครับถ้า ไว้ณโอกาสนี้ครับ
คือ เราก็เห็นใจพลเอกประยุทธ์นะ
ค่ะ
เขาก็พูดเท่าที่เขารู้
ค่ะ
คนมันก็จะไปพูดเกินที่ตัวเองรู้มันก็ไม่ใช่
อืม
เราเรื่องนี้เราคิดมานาน ว่าการกระเป๋าเงินดิจิตอลเนี่ยมันไม่ใช่การไปแจกประชาชนใช้อย่างเดียวแต่มันคือการกระตุ้นเศรษฐกิจ การกระตุ้นเศรษฐกิจก็คือแจกแล้วได้เงินกลับมาเขาเรียกว่าได้ภาษีได้
อืม
return เพราะนั้นเนี่ยเราจะเอาเงินมาที่ไหนก็ตามถ้าเราคิดว่ามันได้เงินกลับเนี่ยไม่ยากเลย แต่วันนี้เราได้ คิดหาเงินแล้วมันมี
ค่ะ
หนึ่งก็คืองบประมาณแผ่นดินที่มันหลายหมวดหลายงบที่มันใช้แบบไม่จำเป็นเนี่ยเราก็อาจจะปรับลดตัดทอนมาได้
ค่ะ
ก็ได้เงินเยอะ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันก็ยังมีเงินส่วนหนึ่งซึ่งเราคิดว่าเป็นเงินที่ เกิดจากการลงทุนของรัฐบาลที่น่าจะยังไม่ถึงรอบที่จะต้องใช้ เราเอานั้นมาใช้ก่อนเนี่ย ก็เชื่อว่าเงินมันจะหมุนกลับมาทัน
ค่ะ
แล้วถ้ามันจำเป็น ต้องกู้เนี่ย ถ้ามันจำเป็นนะ
ค่ะ
เรากู้โดยหวังว่าเราเห็นเงินจะกลับมานี่ก็ไม่แปลก
ค่ะ อืม
ดีกว่าพลเอกประยุทธ์ซึ่งกู้แล้วกู้แล้วกู้เลยแล้วก็หายแล้วหายเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบอกพี่น้องประชาชนไม่ต้องกังวลนะฮะว่าเรื่องนี้เพื่อไทยคิดดีแล้วเชื่อว่า พอเราทำเงินดิจิตอลลงไปเนี่ย เศรษฐกิจหรือ GDP ของประเทศโตขึ้นแน่นอน
ค่ะ
ในปีแรก
ค่ะ
5% พอเศรษฐกิจโตแล้วทุกอย่างมันดีหมด
ค่ะ แล้วคำถามสุดท้ายนะคะ หลังจากที่ดิฉันติดตามท่านพอสมควรนะคะ ท่านลงไปพื้นที่ทั่วประเทศในครั้งนี้ คือรัฐบาลเพื่อไทย2เพื่อไทยแรกคือนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรใช่ไหมคะ
ครับครับ
ท่านคิดว่าพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยมีเสียงตอบรับกับพรรคเพื่อไทยมากน้อยแค่ไหนคะ
วันนี้ดีมาก วันนี้ได้เห็นจริงๆว่าพี่น้องชนหนึ่งต้องการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
แล้วต้องการเปลี่ยนแปลงมาอยู่กับ เพื่อไทยเพราะเขาเชื่อว่าบรรยากาศแบบนี้สถานการณ์แบบนี้เรื่องเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
ต้องเป็นเพื่อไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องชนตอบรับมากโอกาสแลนด์สไลด์สูงยิ่ง
ค่ะ ค่ะ ก็
ครับ
วันนี้เอเชียอัปเดตต้องขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ